ครับวันนี้พาทุกคนมาติดตามหน้างานครับวันนี้จะพาไปดูงานฝ้าอย่างเดียวครับนั่นละเสื้อสีแดงๆครับช่างดนครับช่างงานฝ้าวันนี้ ตีฝ้าด้านบนครับบริเวณ หลังคาด้านบนนะครับภายในนี้เสร็จแล้วจะพาทุกคนได้ไปดูรายละเอียดภายในครับเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้หมายถึงว่าการจะลงรายละเอียดนะครับแต่เสร็จในที่นี้ก็หมายถึงโครงร่างต่างเสร็จก็จะเหลือในเรื่องของการที่จะโป้จุดต่างๆนะครับ ในรูปแบบของร่องรอยต่างๆเนี่ยเสร็จเรียบร้อยทั้งลายทั้งอะไรครับตามที่เห็น ประมาณนี้เลยครับ ช่างบอกว่านี่คือฝ้า สเต็ป2ชั้นตามที่เห็นครับโดยทั่วไปมันก็จะเป็นแค่เหลี่ยมแค่มุมธรรมดาแต่ตรงนี้คือก็เพิ่มเข้ามาครับตามที่เห็นห้องนี้จะอยู่ที่4 คูณ 7 เมตรนะครับจากด้านหน้าถึงด้านหลังยาวเลยครับเป็นเรียบยาวไปเลยนะครับทีแรกช่างก็แนะนำว่าอยากจะให้เป็น2หลุมนะครับแต่ผมก็บอกว่าอยากได้หลุมเดียวยาวไปเลยนะครับประมาณนั้นอันนี้คือพาทุกคนได้มาดูบริเวณหน้างานครับ ก่อนที่จะมีการโป้ก่อนที่จะมีการเก็บรายละเอียดครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับการทำงานถือว่าเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ก็สมแล้วครับที่ผมไปดูหลายๆที่มาแล้วก็ได้ ให้ความไว้วางใจกับทีมช่างนี้ครับ อันนี้คือบริเวณด้านบนครับ นะครับเป็นประมาณนี้ แล้วก็ทีมช่างไฟนะครับเมื่อทีมฝ้าเสร็จนะครับช่างไฟก็จะมา วางใส่ระบบหลอดไฟครับตอนนี้พาทุกคนได้มาดูรายละเอียดก่อนนะครับก่อนที่มันจะเสร็จสิ้นก่อนที่จะมีการโป้ก่อนที่จะมีการทาสีนะครับประมาณนั้น นี่ครับทีมช่างก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จสิ้นแล้วในเรื่องของบริเวณภายในนะครับที่เรียกว่ามันเป็นการตีฝ้านะครับอันนี้คือห้องโล่งแล้วก็ห้องรับแขก จะเป็นแบบฝ้าหลุมครับแต่ถ้าในกรณีที่เป็นห้องนอนนะครับแล้วก็จะเป็นห้องครัวเนี่ยจะเป็นแบบฝ้าเรียบธรรมดานะครับซึ่งอันนั้นก็ เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับถ้าในเรื่องของงานที่มันเป็นเล่นลายเล่นอะไรต่างๆได้ขนาดนั้นงานตรงนี้ก็ตามที่เห็นครับนี่ก็จะเหลือในเรื่องของการโป้เหลือในเรื่องของการเก็บรายละเอียดขอบมุมข้ามต่างๆประมาณนั้นแหละนะครับ ประมาณนี้ครับ ด้านนี้ครับมาดูด้านนี้กันอันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งห้องครับ นี่ตรงนี้ครับ ตามที่เห็นเลยเรียบร้อยครับ อุปกรณ์อย่างที่บอกครับช่างปัจจุบันเขาจะไม่ได้ใช้ระดับน้ำแล้วแต่ว่าเครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็นไปตามสมัยครับในยุคดิจิตอลนะครับ ตัวจับระดับนะครับก็จะเป็นกันประมาณนี้เลย นี่ครับเป็นเซ็นเซอร์ครับใช้แสงในเรื่องของการที่จะจับระดับว่าความสูงเท่าไหร่นะครับแล้วก็มันห่างระดับมันเท่ากันไหมนะครับประมาณนั้น นะครับ สนใจไงเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรช่างไว้นะครับเผื่อ หลายๆคนอยากจะได้ลวดลายนะครับเท่าที่สอบถามข้อมูลทีมช่างฝ้าบอกว่าอยากจะเล่นลายเป็นโดเรมอนเป็นเฮลโลคิตตี้หรือจะเป็นลายปลาวาฬก็ได้ครับแต่ตรงนี้คือผมก็อยากจะได้แบบเรียบๆแค่นี้ครับ ประมาณนี้เลยโอเคนะครับพาทุกคนได้มาติดตามกันครับ รอดูกันแล้วกันนะครับเมื่อเก็บรายละเอียดแล้วก็โป้สีทาสีออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรคลิปสั้นๆครับวันนี้ในเรื่องของงานฝ้าอย่างเดียวครับสวัสดีครับ